อ้าว สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาทำอาหารนะคะ <coughs> ทำแบบง่ายๆค่ะ ไม่เคยทำอาหาร ไม่ค่อยจะ บ่ค่อยมักเฮ็ดอาหารใส่ อั่น กะทิเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ บ่ได้ถ่ายตั้งแต่เริ่มต้นให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ผัดพริกหมูสามชั้นเนาะค่ะเนาะ ทำกินแบบง่ายๆนะคะเนาะ ใส่ผักด้วยนะคะ อย่ากินแต่เนื้อ ผักมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ เห็นไหมคะ หมูก็กำลังจะขึ้นมา <laughs> นี่นะคะ ก็ไม่ บ่ต้องอธิบายอิหยังเยอะแยะเนาะค่ะเนาะ วิธีการผัดก็แบบง่ายๆ คิดว่าทุกคนก็น่าสิเฮ็ดเป็นกันทุกคนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เอามาเฮ็ดทำคลิปนะคะ ถ้าไม่ทำมันก็ไม่มี เป็นใดน่าทานบ่ค่ะ น่าทานบ่ คือหมูมันก็ หมูก็สุกแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่เราก็รอผักให้มันยุบซื่อๆเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ใส่แบบใส่ชูรสไปแล้ว ใส่น้ำปลาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ใส่หยอดน้ำตาลไปหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ แล้ว แล้วก็นี่ก็แล้วแต่ไอ้นั้นเนาะค่ะ ผู้ใดมัก มัก อ่า มักใส่ มักหวานก็หยอดน้ำตาลไปจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแต่ตัวซูเองซูสิมักกินแบบใส่น้ำตาลจักหน่อยเนาะ บ่ว่าสิเฮ็ดผัดเฮ็ดแกงเฮ็ดอิหยังก็ช่าง มักหยอดน้ำตาลเนาะค่ะเนาะ คือมันสิได้รสชาติอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ โอ้เราก็แค่รอมันยุบเนาะค่ะเนาะ รอ รอให้มันยุบ รอผักยุบ แล้วก็เสร็จสรรพเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะการใส่ผักด้วยก็มี มีประโยชน์นะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกาย อย่างเดียวยังไม่พอนะคะ เราก็ยังแบบประหยัดด้วยนะคะ ประหยัด คันเรากินแต่เนื้อมันก็สิเบิดเร็วเนาะค่ะเนาะ ถ้าเรามีผักนำมันก็ได้เยอะ โดยเฉพาะถ้าเป็นครอบครัวใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ เว้าสำหรับคนที่ประหยัดแหน่เนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดบ่ประหยัดบ่หยังก็คือเอาตามสบายเนาะค่ะเนาะ คือสามารถ ผัดเป็นหมูสามชั้นก็ได้เนาะค่ะเนาะ บ่จำเป็นต้องใส่ผักก็ได้ คันคนบ่มัก แล้วแต่ แต่ตัว ตัวซูเองนี่คือสิมักกับผักเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าถ้า มีแต่เนื้อก็มันสิเลี่ยนคักโพดหมูเนาะค่ะเนาะ ก็ขอเฮ็ดคลิปสั้นๆแค่นี้เนาะค่ะเนาะ จบ วันนี้ก็เป็นเมนูผัดพริกหมูสามชั้นอีกแล้วนะคะ ชอบกินหมูสามชั้นนะคะ ยังไงก็ <coughs> ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาให้ อ่า กำลังใจแล้วก็สนับสนุนช่องเนาะค่ะเนาะ ก็ <coughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเนาะ บ๊ายบายนะคะทุกท่าน ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกท่านนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย